เลย สมปองอินทิไทย เพื่อนๆเขาก็ทำงานกันหนักขมักเขม้นกัน แล้วก็จะเข้าไปทำงาน ทำอะไรกันอยู่ฮะ โมลาทำอะไรอยู่ เออขอบคุณดวงใจสามดวงใจ คือใครเนี่ยอ๋อ นี่ก็เป็น <laughs> เป็นญาติกัน เออเป็นเอ่ออ๋อ ยังเราไม่เก่งในด้านนี้ แต่เราก็พยายาม ดูเพื่อนๆเขาทำกันว่าเขาทำกันแบบไหน แต่ว่ายังไม่ วิดีโอมีคุณภาพ เราก็ต้องไปหาการบ้านคิดหนัก ปล่อยออกไปให้มันปั้ง เป็นหมื่นเป็น ตอนนี้เป็นยังไงกันเนาะเมื่อกี้ก็เอ่อมี ญาติญาติ ที่ไลฟ์ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์จะใช้เวลาตรงนั้นให้มากหน่อย เพราะว่าเราอยาก ไม่ให้คะแนนมันตกลงไปมาก แล้วก็วิดีโอเราก็ถ้าวิดีโอเราปล่อยไปได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งไลฟ์เนาะแต่ทีนี้มันไม่ได้ วิดีโอนิดๆหน่อยๆมันไม่มี แล้วก็ขอบคุณไปทาง แม่ชีวิตเดินทาง แล้วก็พี่สุเอ่อพี่นาลี พี่พันวดี พี่มุกดาที่ผ่านไปแล้ว ขอบคุณมากๆนะที่ยังตามให้กำลังใจอยู่ ที่ยังไม่ลืมกัน การ อะไร เล่าเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะเนาะ แล้วอีกอย่างก็เป็นคนพูดไม่เก่ง ปกติครึ่งแล้วเราก็ เราก็จะไป ทำอะไรต่ออะไรของเราไป ไลฟ์ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์จะใช้เวลาตรงนั้นให้มากหน่อย เพราะว่าเราอยาก ไม่ให้คะแนนมันตกลงไปมาก แล้วก็วิดีโอเราก็เราก็ จากกันมานานก็เข้ามาแวะเวียนเข้ามาทักทายอ้าสวัสดีค่ะ ใครเอ่ยที่เข้า เห็นดวงตาเปิดแต่ไม่รู้ ลงแค่สามสิบเขาก็จะตัดไปก็จะเหลือสักยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งไว้สามสิบนาที เราก็ต้องเพิ่มนัดลูกนกอายัย ใช่ไหม ใช่ไหม นามสกุลโมลานี่ ลูกหลานอายัยเออก็ ก็เป็นงานที่ชอบแล้วก็สนุกนะ แต่ว่า ไอ้ฝีมือในการทำคลิปทำอะไรเราก็ยัง อ๋อ เป็นลูกจ้างเขามันก็อย่างนี้เนี่ย เช้ามาก็ต้องไปได้เวลาก็ เตรียมตัวไปทำงาน ลงจนเฮ้ย บางครั้งก็หืดขึ้นคอแล้วตามหานาทีเนี่ย หืดขึ้นคอสิบร้อยหนึ่ง ได้ห้าร้อยนี่ก็ดีถมไปแล้ว นี่ไม่ได้เลย ไม่ได้ให้เพื่อนดูได้แล้วทำคลิปนั่นคลิปนี่เราก็มาทำคลิป ส่ง ส่งเจ้านาย พร น้อง มีหลายคนอยู่แต่ว่าจดไว้ในสมุด จดไว้ในสมุดแล้ว ให้เรากระตุ้นเราเสมอ ไม่ให้เราอยู่นิ่งๆ เราก็ทำตามเขาเออ บางคนเขาก็ประสบ หรือว่ามีคนกดไลค์กดแชร์ เราก็ พยายามสะสม เออ ออกไปหาด็อกเตอร์ ตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะสองทุ่มแล้ว อยู่เมืองไทยก็สองช่วงช่วงเราออก พอหลังจากหลังจากเลิกออกออกแล้วมันก็รู้สึกคล่องแคล่วว่องไวขึ้นมาหน่อยนึง รู้สึกดีขึ้นมา อีก ยังไงก็เป็นกำลังใจแรง สนับสนุนกันต่อไปนะจ๊ะ นัดลูก ลูกอายัย ใช่ไหมใช่ไหม นามสกุลโมลานี่ ลูกหลานอายัย ไลฟ์สดยังไงก็ ขอฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วกลับมาแล้วก็เราก็จะดูย้อนหลังให้นะจ๊ะเรา ขยันก็ทำไป อากาศเย็นๆห้าโมงหกโมงยังไม่มืดไม่ค่ำเราก็ค่อยๆทำไปก็ค่อยๆแก๊กๆมันก็อีก ก็เดี๋ยวก็จะได้เวลาลงแล้วเราก็จะไปทานข้าวเช้า แล้วก็จะเริ่มไปทำธุระถึงจะ พากเสียงลงไปแต่หากว่ามันไม่เข้ากับสปีกเราก็จะไม่พากเสียงลงไปแต่ว่าเราก็ใช้แค่สปีก แล้วแต่โชคชะตาชีวิต ถ้ามันจะปังมันก็ปังถ้ามันจะ ดับมันก็ดับคู่เพื่อสะสมคะแนนสะสมนาที นาทีก็ลดลงเอาลดลงเอา ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่เข้ามาเปิดดวงน้องป้าหนูป้าหมายจำกันได้ไหมน้อ <laughs> น้องป้าหนูป้าหมายเด้อ นามสกุลโมลานี่นามสกุลโมลานี่ใช่ใช่ลูกลูกอายัยหรือว่าเป็นลูกหลานอลัด ฮะหลาด แต่ถ้าคนไหนยังไม่จบไลฟ์ มาทันเราก็จะเข้าไปดูแต่ว่าถ้าคนไหนจบไลฟ์เราก็จะไปดูย้อนหลังให้ ขอบคุณ ให้เรารู้ว่ายังมีคนรับชมเรามั่ง เนาะเออ ใครที่ยังพอได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็คงจะต้องได้ไป ขอบคุณมากครึ่งแล้วเราก็ เราก็จะไป ทำอะไรต่ออะไรของเราไป ก็ทำแบบ ไม่ค่อยที่ว่าจะปังๆ คุณภาพก็ไม่สูงพอที่จะได้ยอดวิวหรือว่าเยอะก็อาย ขอบคุณวันนั้นปลื้มใจ speed แบบน้อยๆไม่ต้องใช้ speed เยอะ ถ้า speed เยอะนั่นต้องวิดีโอยาวๆเราก็จะใช้ speed ยาว สามเข้าไปแล้วใช่ลูกอายายหรือเปล่า เออเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนี่แหละ เมื่อกี้อะ ถามว่ามาทำบนสื่อออนไลน์ ก็ ยังจะอาจจะเป็นพนักงานที่ยังไม่มีคุณภาพ เต็มที่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้จำ อันนี้เลืองโลดเลืองโลด <laughs> นามสกุลเลืองโลดเออถ้าวิดีโอเราปล่อยไปได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งไลฟ์เนาะแต่ทีนี้มันไม่ได้ วิดีโอนิดๆหน่อยๆมันไม่มีเออ เป็นนายตัวเองก็ดีไม่ต้องมีใครมาบังคับ นึกอยากทำก็ทำไม่นึกอยากทำก็หยุด นัดหมาย ก็มานั่งไลฟ์ สะสมนาทีได้นิดได้หน่อยก็ยังดียังดีก็ยังเปิดยืนยันตัวตนให้กับ ลงวิดีโอวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลา คือใครเนี่ยอ๋อ นี่ก็เป็น <laughs> เป็นญาติกันเออเป็นเอ่ออ๋อ ผมก็พอ ไม่รู้ว่านั่งบ่นนั่งใครจะมาดูย้อนหลังให้เนาะเราก็พูดไม่มีเรื่องราวที่ ให้นัดนี่น่าจะเป็นลูกอายาย คอมเมนต์มาหน่อยใช่หรือไม่ใช่ เออ เพิ่งพาเพื่อนๆเข้ามาเนาะ อายเริ่มเขินกล้องนั่งตัวห่อก็ล่ออยู่ เออ เจอคนเยอะๆก็อาที่จุดน่าสนใจน่ามองน่าเข้ามาคุยมาดูย้อนหลังให้ ถ้าเราคุยแบบ กำลังใจเราเราก็พยายามจะเข้าไปให้กำลังใจเขา ก็ขอ ยังใครส่งข้อความมา ก็เดี๋ยวก็จะได้เวลาลงแล้วเราก็จะไปทานข้าวเช้า แล้วก็จะเริ่มไปทำธุระถึงจะเอกราชนี่แหละ เออสองคนอ่าสวัสดีค่ะดวงตาที่สอง เออช่วยคอมเมนต์ได้ แต่ก็ขยันต่อไป แต่เรื่องขยันเราก็ชอบอยู่นะ ชอบทำ ชอบความมีคุณภาพที่คนที่เขาจะดูเราก็ไม่ได้นาที จะทำยังไงให้มี ไปทำมาก็เจอญาติพี่น้องกันเองอะเนาะ <laughs> เออ เฟซบุ๊ก ทำรีมิกยังไม่เป็นนะ ตอนนี้รีมิกไม่รู้ว่าอยู่ปอนุบาลเนี่ยจะรีมิกได้หรือเปล่า เขาจะผิดกฎอะไรหรือเปล่า เราก็นั่งพูดของเราไป กำลังงมโทรศัพท์ เออ เจ็ดโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวรอเวลาสักเจ็ดโมง อ่า พากเสียงลงไป แต่หากว่ามันไม่